เว้าไปเว้ามาพี่น้อง เว้าไปเว้ามากะหลิโตนลาวได้พ่อใหญ่ทักษิณเนาะ เป็นตาหลิโตนลาวได้ เฒ่าแล้ว อายุ 76 มีเงินเป็นหมื่นๆ ล้านได้พี่น้อง ลาวบ่ได้รวยธรรมดาได้ มีเงินเป็นหมื่นๆ ล้าน ลาวก็กล้ามาติดคุกเสยแหม อีหลี เว้าไปตาหลิโตนลาว อายุ 76 ปีแล้ว เฒ่าแล้ว ศาลตัดสินให้ลาวติดคุก 1 ปีโดยไม่นับลดโทษที่อยู่ในโรงพยาบาล ว่าซั่น ป๊าด ผู้ลาวไปอยู่โรงพยาบาล 6 เดือนก็บ่ลดหย่อนให้ลาวจักหน่อยแหน่ ให้ลาวปีหนึ่งเต็มๆ เลย เป็นตาหลิโตนลาวเด้ ผู้ใดบ่หลิโตนก็ซ่าง แต่ว่าผมหลิโตนนะครับ แต่ว่าผมหลิโตนไป 76 ปีแล้วเนาะ เจ้าคิดเบิ่งผู้เฒ่าส่ำใด 76 ปี ให้ลาวไปติดคุก 1 ปี อู้ย ลาวก็ ผมว่าลาวใจผู้หนึ่งนะ ลาวเป็นคนใจผู้หนึ่ง ลาวเป็นคนบ่แม่นคนขี้ร้ายว่าซั่นสา เป็นคนใจ เอ้า ผู้ใดว่าลาวบ่ใจ ผู้ใดว่าลาวจั่งใดก็ซ่าง ผมว่าลาวใจ ลาวเป็นคนใจผู้หนึ่งแหละพี่น้อง